ดๆหน่อยๆ4,000นะก็ตามราคาแต่ซ้าใหญ่อยู่
เออซะใหญ่ เน้นซะเน้นปาร์ตี้
ฮัลโหลอยู่ไหนกัน
เออแต่กูเห็นเขารีวิวกันบ้านมันก็ใหญ่อยู่นะ
ก็ห้องนึง
ขายเปลี่ยน
ที่มัน
ก็สี่
เอ้ย
โล่งอ่ะแบบ
คนไม่เลยนี่มีตั้งสี่อันนี่
ขายเติ้ล
สี่ห้อง
โล่งเลยนะมึงไอ้เหี้ยบ้านแบบโล่งเลยอ่ะ
นั่นเด็
กูชอบตรงมันเสียงดังได้ทั้งคืนอ่ะ
อ่ะโอเค
อะไรครับอะไรครับ
รีเจนรีเจน
เหรอเห็นแล้วเหรอ
โอ้กูสร้างตัวนี้
ปั่นเครื่องลงก่อนมาปั่นเครื่องลงก่อนเติ้ล
จัดไป
รถแตกรถแตก
เดี๋ยวขวามือเดี๋ยว อีดอกเราบอกว่าฟิต
เดี๋ยวเฮียแล้วกู กี่เดี๋ยวแล้วผม
เอื้อ โหยัดแหม
อย่าชิงมาหากูเด้อไอ้เหี้ย
บเบิงเลยมึงหนีบเบิงเลย หูฟังได้ไฟบอนะเบา
ขอโทษกูไม่เห็น แต่เยอะแต่กูไม่รู้
<laughs>
เอาแล้วมากูหากูแน่
กูต่อกูต่อเอากูต่อเอากูต่อบ้านเล็กบ้านเล็ก
หิวไปอีก
เอ้ยเติ้ลเติ้ล
เครื่องเก่าเครื่องเก่า กูหิวอะไร หิวมึงอะไรอยู่
ลุกลุก
เอาแต้ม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 
จัดไป
เนี่ยมันเอาเหมือนมันเอาตีเราหิวต่อมาได้
กระต่ายกูแม่งซนกงครั้งเลยวะ
เฮ้ย
ไอ้กูบ่ได้ปิดไอ้นี่เด้ข้างเชิงไว้ กูปิดไว้บอกกี่อันบอกกี่ล็อกอะ มันซนหลุดเลยวะ
อยู่บ้านเล็กกับกู
อยู่
โอเคโอเคโอเค
ไหนวะ
โด่ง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 ปั่นฟรีโด่ง
แตก
ฮะ
ปั่นปั่นไฟปั่นไฟ
ปันซีปันซี
กูจะไม่ปั่นอยู่เหรอเนี่ยกูจะเซ็ตแล้วเนี่ย
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นไปปั่นไป
ไปกันนี่เสร็จ โอ้ยสบอสบอ
กูอยู่กู
แถวนี้มีโต๊ะป่าวะ
โอ้เชี่ยลงจัดจัดลงจัดจัด
ช่วย
เติ้ลเติ้ลอยี่เพิ่งผิดเติ้ลยี่เพิ่งเสร็จเติ้ลยี่เพิ่งเสร็จเติ้ลยี่เพิ่งเสร็จฮิวก่อน โด่งโด่งมาฮิวโด่งมาฮิวโด่ง
สะเด้อพับใหม่ไปกัน
เอ้ยโทษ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  เฮียกูแหลกกูแหลกกูปิ้งนิดๆเนี่ย
เดินเลยเดินมาแล้วมาแล้ว กดกด
ตัวนี้มาปั่นได้เด้อตัวนี้อ่ะตีเลือดหลายรอบอยู่
จะให้มันฟาดเด้อ
โอเคอย่าให้มันผ่านความตีเลือดหลายรอบแล้ว นี่บอลโลกว่านี่แรงมากนี่
มี
มีบอลวนะ
โอเคเต้นละ
เจ็ด ติดอยู่ติดอยู่ อาจจะไล่กูต่อ
เออมาไล่มึงต่อแล้วแล่ที่แล่สวนทางกูเลยไอ้เหี้ย มาละมาละมาหากูละ มันชิกขวาใส่กูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูวนมั่วแม่งไอ้สัตว์จะฟาดกูมาถึงเลยไอ้เหี้ย
มีใครอยู่นี่ไหม
ประตูใครเจ็บอะมาทางประตูเลย
มีใครอยู่รถ มีใครอยู่รถเหลืองไหม
ปั่นอยู่ตรง
เอ้ยมันหลงกูว่ะ
ข้างประตูเลย มาเลย
มันหลงกูว่ะ
เดินมาข้างประตู
มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
ตรงเครื่องไฟตรงเครื่องไฟ
ว่าไปปั่นเครื่องนู้นก่อนดกฝั่งนู้นประตูฝั่งนู้น มันโล่งเกินไป
กาวไว้ปะล่ะกาวไว้ปะล่ะ
เครื่องนี้99ไว้ก็ได้
แตก โดนหนึ่งที ไอ้เหี้ยมันคลิกขวาอีกแล้วอ้าวมีสั้นเหรอครับ
เก้าเก้าเด้อเก้าเก้า
มีสั้นเหรอครับ
เก้าเก้าเด้อ
เอ้ยมันบอกกูว่ะมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเค
โอ้เหี้ยงว่ะ
โหลดโหลดเดี๋ยวมึงเก็บโหลดเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวมึงเก็บเลย
โอ้ แลไซเลยดิกูแลไซเลย
เออ
<laughs> กูแลไซเลยอ๋ออยู่รถเหลืองอยู่รถเหลือง
เฉียวมาให้แล้วเฉียวมาให้แล้ว
มาดิครับน้องๆ กูแลไซเลยครับ
สุด
กูปั้นดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปเลยสุดเลยสุดเลย
เสียเวลา เฮ้ยมันเอาว่ะ
เนี่ยโล่งจัดจัดโล่งจัดจัดมึงเนี่ย
มันคลิกขวาใส่กูอีกแล้วโม
เฮ้ยมาละ
<laughs> อยู่ใส่วะ
แต่เอากูเสย
ไอต่ออะไรต่ออะไรต่อ
อ้าวเดวิดอ้าวบักฮานี่
เอาไอ้เหี้ยเอากูเสย
โด
เดินไป
ฮะ
กูขอได้บ่อันนั้นน่ะ
บอ เอาแต่
กูเหลืออยู่สามอันกูเหลือสี่อัน เรียนก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวก็สิไปถอน
เดี๋ยวสิไปถอน
มาแล้วเด้อเติน
จัดไป
อยู่ในแมทอยู่ในแมท
ยังไง
เอาไอ้เหี้ย กูเบื่อมากเลยกูเบื่อมากเลยโดดหน้าตามมา10 ชั่วโมงกับตีกูถือนี่
โชว์ไอสัตว์แม่งขายปะเขา ไอ้เหี้ย
ไรบอลหรือเปล่า เอา อีมึงตัวเนี่ย โอ้กูเฉย
เอาเดี๋ยว
ไอ้ท้ายท้ายท้าย
ไปฉายคู่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดว่ะติดว่ะติดว่ะ
อ้าวสวย จริงจริงจริง
ล้วงพลังล้วงพลัง เดี๋ยวเจอล้วงพลัง
มึงไปแค่อบตเฉย
เกิดว่าปันเครื่องเก่า
กูไม่ไหนเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกาทองกัน เฮ้ยใครปั่นเครื่องนี้โดงเหรอโดงเหรอ
เจอล้วงพลังไฟฉายมันเจอล้วงพลัง
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ย อ้าว
ไป
หัวลมไก่เลยทันมันเนี่ย
โดงไปฉายดิ
เดี๋ยวไฟฉายกูเบิดแล้วเดินไฟฉายเบิด
โอ้มันอยู่ไกลกู
เอามา มาทันเรามาทันดับแขนเยอะไกลเอง
ตรงใจด้วยใกล้ๆตรงเดียวว่าเดียว
บอกกูเล่นพลาดเองกูเล่นพลาดเองกูบ่เห็นใหม่กูบ่เห็นใหม่กูขอโทษ
โอ้กดมาแล้วเต้นขวามาแล้ว
อะไรไอ้เหี้ย
กระโดดหักหัวหมูเหรอ
โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ดงจริงว่าดงจริงว่าดงจริงว่าเขาก็เลยดงมันบอกมันดอก
โยกูโยกูโยกู เอาเครื่องหน้าประตูให้แล้วกันเอาเครื่องหน้าประตูให้แล้วกัน
ก็มาเลยครับ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนเครื่องนี้พอก่อน
มาอะไรเหี้ย
ครับเอาเครื่องหน้าประตูให้แล้วกัน
เครื่องไหนเครื่องเก่าเหรอ เครื่องนั้นก็หน้าประตูได้เดียว
บอกว่าเครื่องหน้าประตูนี้มันโล่ง
เปิดกล้องเฉย
หาไฟฉายไปเล่นต่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาไฟฉายไปเล่นต่อ
เดี๋ยว
ไฟฉายแต่เดี๋ยวพยาบาล
โอ้โหลงสกไกเลยนะ
ไอ้
คือสวยใส่สวยใส่เฮี้ยวกูดูเฮี้ยวกูดู
หน้าประตูนะไอ้
อยู่บ้านฟ้า
ยื่นหน้าประตู
เหี้ย
บ้านฟ้า
หน้าประตูหน้าประตู
เครื่องหน้าประตูเครื่องที่กูปั่นไกด์เดียสองคนน่ะของวีแน่นอนไอ้เหี้ยจังหวะนี้
เก่าๆแล้วเครื่องนั้น
ได้วะกูก็ไม่เห็นว่ะ
โอ้ยดื้อแท้วะ
หน้าประตูบ้านเล็กอ่ะ ที่มึง
เอากู
โล่งอ่ะ
กูอยู่หน้าประตูบ้านเล็กเนี่ย
ที่หม่วงเครื่องแหม
อ๋อโอ้ยเฮียแม่งครับ
ตูทางออกอ่ะเครื่อง
เฮีย
อ๋อผู้ใดเก่าทองอยู่นี่
นึง
มันมีสอง มันมีสองเครื่องบอกไว้ แม่ว่าแต่มันมีสองเครื่องแหมมองนี่กันหน้าประตูกันแหมแม่ว่าแต่
งั้นอันนี้ก็หน้าประตูนี่
หน้าประตูที่มันเครื่องมันติดแล้วอ่ะ
เออ
เอ้ยเครื่อง
แล้วกู
โยกู
นี้ก็
สิรู้บ่
โยกู
เก้าแล้วแพนบ่ต้องปั้นแพน
ล่ะบักฮา
ไปซอยเลยไปซอยเลย
กูรู้กูรู้ กูไปใส่กูไปใส่
โยกู โยกู
อยู่ไหนด้วย
ของใต้ดินแหละครับ
ไม่ไม่ไม่
เอพีเนี่ย
ฮะ
ถึงไอเดีย
ไอ้เหี้ย
เดียได้อยู่ไหน
เจ็ดที่สองไปรอบนึง
ใส่ใส่
เอ้ยไม่ยังไม่ได้เล่นเลยนี่หว่า
โยกู โยกู
ล่มแรก
บ่เล่นเลยบ่ยังบ่เล่นจมูก
โยกู
ดงเฮียเลยดง
ไปไป
เอ้ยหิวน้ำ
มันอยู่ไกล
ขึ้นมาน้ำขึ้นมาขึ้นมาหิวน้ำ
มามามา
โยกู
ขึ้นมาหิวด้วย
โยกู
เราอยากเทสไหมมันมี
โยกู
perk อันนี้ไหม
ไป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 ติด
โยกู
แข็งเลยไปเอ้ยกูติดกูอยากได้แต้มกูขอแต้มก่อน
อยากเทสไหม โดไม่มีอะไรวะ มึงปั้นเอาอย่างปั้นเอาแต้มดิ
โยกู
มีแต้มกันไป
มาปั้นน้ำตอน
โยกู
เดียเดีย
เดินไปเดียว
ไปรับเดียเนี่ยไปรับเดียเนี่ย
โยกู
แผนกองแผนกองกอง
โยกู แตก
ครับ
กูไปแล้วเดีย
อยู่ตรงไหนเฮ้ย
อย่าเพิ่งโดนอุ้มกูมาแล้ว อ้าว
หน้าประตูแผนหน้าประตูแผนหน้าประตู
มันไปใส่วะ มันไปใส่วะ
แผนหน้าประตู
อ๋อไอ้เหี้ยเห็นแล้ว มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู
เดี๋ยวจะเฝ้าติดจะเฝ้าติดเครื่องที่หาจะเฝ้าติดเครื่องที่หาร้อยดึงกูละติดกูมีอะดรีนาลีน
อ้าวโดนมา เออ
มาเลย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 
อ้าวหมดเหรอ หมดเหรอ
มาเลยมา เลยมาเลยมาเลยติดเครื่องไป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 ติดเครื่อง
เอง ยก อ๋อ ปวด
เหี้ยเอ้ย
ไปติดเครื่อง ไปติดเครื่องปรากฏสิแตกติดเครื่อง
อ้าว มันคือบอไลกู ตีกูทีนึงแล้วแม่งก็หนีไปเลยไอ้เหี้ย
เร็วมาเร็ว
โมอย่าเพิ่งออกเด้อ
บ่ออกดอกบ่ออกดอก
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
เป่าตัวเป่าตัวกูแตกถ้ากูล้มกูแตก
เปิดตัวดิ
หนึ่งหนึ่งไปเปิดประตูให้กูเนี่ย โหเปิดประตูใส่เนี่ย มาฮับกูเนี่ยมาฮับกูเนี่ย
กูถึงมึงเล่นอยู่นี่เนี่ย
เดี๋ยวประตูพี่ก็
กูฮับอยู่เนี่ยมึง
มาฮับกูเนี่ย
เปิดแล้วเด้
จะไปใส่
ประตูพี่ก็เปิดแล้วมีใส่
มาฮับกูเนี่ยมาฮับกูเนี่ย
เดี๋ยวมาทางนี้
อ้าว
โอ้โหไอ้เหี้ยสุดเลยกันนี่
สวย
โนวันบอลนะนะ
บ่มีบ่มี
โด่งโด่งข้างเขาลงโด่ง
โนไม่โนไม่
เหรอ
ข้ามไปลงโด่งข้ามไปลง
โน
คือมีเสียงดังวึง
กูเจ็บอยู่แล้ว
ชีบีบป่ะนี่บ่บีบ แป๊บนึงกูหิวอยู่ของอยู่
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเราสู้เล่นยังกัน
เออ
โอ้
เนี้ย สู้เล่นยังกัน
เด็ดยัง
นี่มันตันมันบล็อกกันเองไอ้ซัดมันออกไม่ได้มึงไม่เห็นนี่
เออ เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเรียนตามกันเสีย
เราหิวบักเดียวดีกว่า
กูบ่ได้แล้วเด้อนี่กูเฟส3แล้ว ชีวิตชีวิตชีวิต
ช่วยแผนนุ่นไปช่วยแผนนุ่น
อืมซอยโด่งละซอยโด่งละ
เดี๋ยวแพน99ไว้ก่อน กูรอซอยบักโดงดีกว่า
เออ เออโด่งแรงออกเลยเด้อโด่ง
เออ เฮียไม่มีสปินไว้เฮีย
อุ้มกูเราอุ้มกูเราออกเลยออกเลยออกเลยไปเลยไปเลย
แพนเสร็จเลย
เฟสสองเฟสสอง
ได้เดี๋ยวกูซอยให้
อุ้มก็ได้อุ้มก็ได้
หิวอันก่อนหิวอันก่อนหิวกูโด่งก่อนก็ได้หิวกูโด่งก่อนก็ได้
อุ้มได้อุ้มได้
กูยูเอ็มมึงรอช่วยเลยมึงรอช่วยเลย
ไม่ตายยาก
พอดีวะพอดีวะ
เฮ้ยบังได้บังได้บังได้
เฮ้ย
บ่ได้บ่ได้บอกบ่ได้
ไอ้เหี้ยแขนแดงแดงวะ
โด่งหิวของกันโด่ง
อ้าว
แล้ว
มามามาขอสองคนขอสองคนขอสองคนเลยเรียนใส่สองคนเลย
อุ้มได้เตือนไปหาประตูเตือนไปหาประตู
เติ้ลเติ้ล
เตือนว่าเตือน
มีบอลโลมีบอลโล
เรียนขอสองคนเรียนขอสองคนเรียนขอสองคนดึงเลย
มีบอลโลมีบอลโล
ให้บอกแผนบล็อกให้บอกแผนบล็อกให้บอกแผนบล็อกสวยเรียนบล็อกหลังแผนเรียนบล็อกหลังแผนบล็อกหลังแผนไป
เดี๋ยวกูบอกให้เดี๋ยวกูบอกให้กูบอกให้
โด่งมาบล็อกหลังเต้นโด่งมาบล็อกหลังเต้น โด่งบล็อกหลังต่อสวยแค่นั้นแหละ
ท่านแน่
สวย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 จัดอะให้มันอ่ะมันปันอย่างมัน
บอกเลยเรียนเห็นเปลี่ยนทางไม่งั้น
ไอ้เหี้ยมึ งดูเดี๋ยวเมื่อกี้มันตันทางกันเองไอ้ซัสมันออกไม่ได้
จะฝ่าหัวร้อน เออ
ไป
มันเกีย
กูน่ะหนามมือจนมองไม่เห็นไอ้ซัดเมื่อกี้
ดูเขาก็ สู้แล้ว สู้แลนมาตามกันให้อย่างกูก็เลยถามสู้เล่นหยังกัน
แม่ แรกเนี่ย
เลย
ไอ้ฆาตกรเนี่ยมันดักไอ้ยายเดี๋ยวสไลด์ไม้มาใช่ไหมแล้วมันออมไม้ครั้งนึงมันหลอกมันหลอกมันหลอกเข้าใจไหมเออแล้วมัน
เออ กูก็ต้องสไลด์ไป เราไปเจอไอ้โด่ง
กูจะหนีไปทางนั้นพอดีเพราะว่ามันเป็นหิน
แลนแลนแลนจูบแลนจูบกันอยู่หมดแคบๆนะกูแลนออกว่าได้กันนะกู
อ่า